สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้เรามาชมแนวทาง สลาก เอ็น สาม นะจะมาตัวไหน แล้วก็ชมสถิติอันดับหนึ่ง สอง สาม ตัวไหนมาแรงอ่ะ วันนี้ ยอด ปาเข้าไปจะห้าแสนแล้วนะฮะ อ่า วันที่ยี่สิบสองห้าแสน พรุ่งนี้มือลืนอีกสามวันเนี่ยคงคงจะได้ยอดอีกห้าแสนนะฮะ ก็กลายเป็นล้าน นะครับผม เอาเป้าห้าล้านคงจะเต็มนะฮะอ่ะตามชมนะครับผมแนวทางตัวเลข ว่าเป็นยังไงนะครับ แหมลมพัดดีเหลือเกิน เดี๋ยวส่องไปทางพัดลมที่เป็นยังไง หมุนติ้วเลยนะอ่านี่นี่มันหมุนอยู่ ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลาก รัฐบาล เอ็น สาม เอ็น หก ช่องปู่เยี่ยมพารวยเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง นะอยู่ตรงคำเตือนนี้เองนะครับผม อ่ะเรามาดูว่า วางหลักร้อยสิบหน่วยนะไว้ให้ชมซะหน่อยนะ จะมาตัวไหนนะครับผม ร้อยสิบหน่วย อ่ะร้อยวางตรงนี้นะ รอสอนอ งวดนี้มีตัวไหนบ้างนะ ร้อยสิบหน่วย วางประจำหลักไว้นะให้ ใครชอบตัวไหนก็ไปหยิบเอานะ หลักหน่วยนะ งวดนี้เลขออกหกสองนะเก้าหกสอง เลขที่จะมาหน่วยนะ แปด เก้า สี่ห้า ศูนย์หนึ่งวางไว้หกตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หลักสิบนะ หลักสิบ หกเจ็ดสองสาม เอาตัวเล็กขึ้นก่อนดีกว่านะสองสามหกเจ็ด หลักร้อยนะตามสูตรแล้วงวดนี้ ร้อยได้มาที่ ศูนย์กับสามนะ ศูนย์สามนะมาแรงหลักร้อยนะ ให้สองหลักนะศูนย์กับสาม อ่าใครชอบ ตัวไหนก็ จับใส่เอานะ เดี๋ยวจะวางหลักหน่วยให้เน้นๆสามตัวนะ สอง เลขรหัสนะ สองห้านะ แปด หนึ่ง สี่เจ็ด สองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ด ศูนย์สามหกเก้า อ่าเลขที่จะมาแรงนะ ห้าแปด แปดในมาเก้าห้าแปด มาเลขคี่นะเนี่ยนะ ตัวแรงมันเป็นเลขคี่นะเก้า ห้า หนึ่ง ถ้าเก้าห้าหนึ่งไม่มามีสิทธิ์ก็เป็นเลข แปดสี่ศูนย์เท่านั้นเองนะ นี่ ชุดถ้าตัดเด่นมาแค่สามตัวก็แปดห้าหนึ่งนะฮะ แปด ห้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่งนะฮะตัวไหนจะมา ศูนย์สองเก้าศูนย์สามเก้าสามสามเก้า ศูนย์สามห้า สามสามห้า ศูนย์สามหนึ่งสามสามหนึ่งอ่า ไล่มาอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะ ไปได้ทุกตัวแล้วครับผมแต่ว่า เอฟ ซี ที่ยังไม่มีแนวทาง ตัวเลข ผมก็จะจับไปให้ว่าถ้าหลักหน่วยนะแปดเก้าสี่ห้าศูนย์หนึ่งเนี่ย เป็นตัวมาแรงนะเก้าห้าหนึ่งมาแรงนะอ่ะ เรามาดูตัวเลขนะ อันดับขายดีที่สุดนะ อ่าตัวเลขนะ อันดับนะ จำนวนใบนะ จำนวนใบ อันดับหนึ่งนะ เจ็ดแปดเก้าหมายเลขเจ็ดแปดเก้า เมื่อวานนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย อยู่เลยนะวันนี้ ปาเข้าไปเป็น สี่พันเอ็ด แล้ว สี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง นะนี่เขาเรียกว่าตัวเลขนี่มันดังตามกระแสนะเอาเก้าติดหน่วยไหมติดนะมีเก้าติดหน่วยนะ แต่ว่าหลัก สิบ เขาจับแปดนะ แต่หลักสิบเรามีเจ็ดนะอ่ะ ขอให้โชคดีนะใคร ที่จัดที่เจ็ดแปดเก้านะ สี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง ใบนะอันดับหนึ่ง อันดับที่สอง สี่สองสาม สามพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ใบนะ สี่สองสามหลักสองติดหน่วยเออติดสี่เหมือนกันสองนะ แต่สามไม่มีในหน่วยนะนี่สองสามสี่ก็ไม่มีในร้อย <laughs> อ้าว ขอให้โชคดีนะใครจัดตัวนี้อ้าวอันดับที่สาม ศูนย์สองสามสามติดหน่วยไหมไม่มีนะ สองติดสิบศูนย์ติดร้อยอ่ะติดเหมือนกันนะ ติดแต่ร้อยนะศูนย์สองสาม สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้าใบนะ แล้วก็อันดับสุดท้ายพันใบหมายเลขเจ็ดร้อยนะเจ็ดศูนย์ศูนย์ อ่ามาที่หนึ่งร้อยหกสิบหกใบนะอันดับที่พันนะ อ่ะวันหลังค่อยชมหนึ่งถึงสิบอันดับนะครับผม อ่าชมหมายเลขแล้วก็ ไปชมร้านค้า สลากที่อำเภอเพ็ญลองกันลองดูนะฮะ ว่ามีการซื้อขายอย่างไร อาเจ้าของร้านก็แนะนำดีดีนะ ทำไม่เป็นไม่มีปัญหานะเจ้าของร้านจัดการให้หมดเลย จบนะนำแต่ตัวเลขที่ท่านชื่นชอบไปเท่านั้นเองนะ อ่าสนับสนุน เอ็น สาม และ เอ็น หก ร้านค้าแปดสิบ แล้วก็ เอ็น สาม ใบละยี่สิบ ทุกร้านในประเทศไทยนะ เปิดขายเป็นงวดแรก วันที่หนึ่ง เปิดขายวันที่สิบเจ็ดนะออกงวดแรกวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะโชคดีทุกท่านนะครับผมไปตามชม ร้านเกษตรอำเภอเพ็ญต่อนะ ไปแล้วไปแล้วอำลาพาจากนะโชคดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยวันนี้ก็ มาที่ร้านจุดบริการหวย เอ็น สาม เอ็น หก ที่อำเภอเพ็ญล่ะครับผม จัดซื้อจัดหาไปแล้วทดลองไปแล้วนะเอาศูนย์สามเก้า มีไหมศูนย์สามเก้า สามแปดสามเก้าสี่สามเก้าสองสามเก้า ห้า อ่าฝั่งนี้นะสี่สามเก้าสองสามเก้าเก้าสามแปดหกสามแปด
เหลือเหลือเหลือ
นะครับผม
เหลือประตูทาปานันพนัง ขึ้นทาดิ ฮะ
ทางร้านก็บริการดีมากนะครับผม
เออ
บริการวิธี
แม่นชุดสองใบ
เข้าเป๋าตังแล้วก็ วิธีจ่ายเงินที่ G Wallet พอจ่ายเงินเข้าที่ G Wallet ไว้แล้ว ก็สามารถนำมาจ่ายที่เป๋าตังได้เลยนะฉบับละยี่สิบยี่สิบ อันนี้เป็นฉบับละแปดสิบนะหวย เอ็น หก นะครับผม ที่อำเภอเพ็ญของเรานะถ้าหากว่า ใครได้ชมคลิปนี้นะต้องการ ซื้อหวย เอ็น สาม ของรัฐบาล ก็ให้มาที่ ร้าน ขายหวย เอ็น สาม เลยครับอยู่ตรงไหนเขาเรียกว่าตรงไหน
เกษตรเพนค่ะ
ตรง ฮะ
เกษตรเพนร้าน
อ่าตรง
ข้างร้านหมอสมชาย
ตรงเกษตรเพชรนะคงรู้จักนะข้างหมอสมชายนะ ถ้ามองไปทางด้านโน้นก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะเดินประมาณสัก สามสิบเมตรนี่แหละนะแล้วก็ แถวตลาดสดนะ แถวธนาคารก็ว่าได้นะสามสิบเมตรห่างจากธนาคาร นะเกษตรเพชรร้านหมอสมชาย อ่ะใครไม่รู้จุดนะประชาชนทั่วไปยังไม่รู้จุดก็ให้มาที่จุดนี้เลยนะครับผม ก็มีคนมาถามไถ่กันเยอะนะ เอาบอกคุณแม่หวย เอ็น สาม
เอาตัวมันถูกนะหาตัวมันถูกให้หน่อย
ศูนย์สามเก้าคุณพ่อ
ขายทานแอปเป๋าตังค์ด้วยจ้า
อ่าสำหรับคนบริการก็ บริการดีดีครับประทับใจ นะ เราไม่รู้จุดไหนท่านก็จะพาทำปั๊บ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 อ่านำเงินเข้า G Wallet จากนำเงินเข้าเสร็จ จ่าย เข้าสู่ สลากของฉันนะฮะเสร็จ ทางด้านโน้นเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ครับผม ตรงนี้ก็ เบสคอมนะร้านเบสคอม
อันเติมเขาอันนั้นของเขาเลยจ้ะเอาเงินเติมเขาเป๋าตังไว้แล้วก็
ร้านขายผัก ปลอด สารพิษนะคินนี่คอฟฟี่ช็อปนะ
บ่ต้องเอาไล่หนูไว้
ก็มีผู้เข้ามาบริการนะ มาถามหา เอ็น สาม กันนะ
เดี๋ยวเอาไล่หนูไว้
ขณะที่ผมถ่ายทำ
แม่แม่ต้องแม่หูวิธีแคปอยู่ด้วยเนาะ จ้าลูก จ้ะ ใช้ คิว อาร์ code เลย
เปิดเป๋าตังไว้แล้วนะ นี่จะจะ เอาเงินเข้า G Wallet เข้าไปนะ
สติ๊กเกอร์หัวละ
ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับผม ความรู้สึกของผมที่มาทดลองดูก็รู้สึกว่าง่ายนิดเดียวนะ เเพราะว่าเจ้าของร้านให้ความร่วมมือในการแนะนำพิธี การซื้อ
รับ
การขายนะแล้วก็ลงตัวเลข ขอบคุณมากนะครับผมเจ้าของร้านนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่อวยพรให้ได้แล้ว
ขอให้ถูกรางวัลพิเศษใหญ่ๆค่ะ
ขอบคุณมากครับผม จะได้บริการ
ค่ะ
เหลืออีกหลายวันนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
เหลืออีกอยู่ประมาณ เก้าวัน
แมนค่ะ
เก้าวัน ทางร้านขายไปได้ กี่ใบแล้วครับ
โอ้หลายอยู่เด้อจ้า
รวมๆ ถึงร้อยไหม
ร้อยกว่าแล้ว
หรือเกิน
เกินแล้วค่ะร้อยกว่าแล้ว
เกิน คาดว่า จะถึง หมื่นใบไหม
ถึงแล้วเนาะ
<laughs> คาดว่าจุดขายที่นี่นะ
คนเอาเพื่อนเล่นหวย
ตั้งเป้าไว้หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นใบนะมีอยู่จุดเดียวที่บริการ คนอำเภอเพ็ญซื้อหวยดีเนาะ เออ ก็มีหลายท่านนะจะมาสนับสนุน อ่าเงินอุดหนุนประเทศนะฮะ นำไป จัดซื้อจัดหาและ พัฒนาประเทศได้นะฮะ
เลยจ้า
อ่ะติดตามที่ช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับ อำลาพาจากเท่านี้นะครับผม ไปแล้วไปแล้ว